สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับในการทำ Web App โดยการกรอกแค่ชื่อแล้วก็ให้แจ้งพิกัดนะครับในคลิปนี้นะครับผมใช้คำว่าการทำ Web App ขั้นเทพเลยนะครับ กรอกแค่ชื่อเหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เราจะให้แจ้งทั้งพิกัดนะครับแล้วก็ Google Map นะครับว่าอยู่ตรงไหนปักหมุดไว้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ให้แจ้งเตือนเข้า line Notify ได้ด้วยนะครับมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับอ่ะผมก็จะทำการมาที่ Google Drive นะครับ สร้าง Google Sheet ใหม่ขึ้นมานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการทบทวนการทำนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ Spreadsheet นะครับแล้วผมจะตั้งชื่อ Spreadsheet ว่าแจ้ง พิกัดนะครับ บวก ลายแจ้งเตือนนะฮะ โอเคนะครับจากนั้นนะครับให้ทำการกรอกข้อมูลนะครับในช่อง เอ หนึ่ง นะครับตรงนี้เป็นชื่อสกุลนะครับ ช่องที่สองนะครับเป็นวันที่นะครับ ช่องที่สามนะครับเป็นพิกัดนะครับ และช่องที่สี่นะครับก็คือสถานที่นะครับที่อยู่ณขณะนั้นนะครับ ที่ทำการแจ้งเตือนพิกัดนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ข้อมูลเครื่องมือนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับให้มาที่เมนูเครื่องมือนะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ จากนั้นนะครับโครงการไม่มีชื่อนะครับก็เปลี่ยนนะครับเป็นแจ้งพิกัดนะครับ แล้วอ้าวพิมพ์ผิดนะครับแจ้งพิกัดนะครับ แล้วก็นะครับ เปลี่ยนชื่อโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาจัดการในเรื่องของโค้ดกันนะครับ โอเคนะครับ ทำการลบนะครับฟังก์ชันเดิมทิ้งไปหมดเลยนะครับแล้วก็นะครับผมจะแชร์ลิงก์นี้นะครับของ GitHub นี้นะครับใต้คลิปสอนนะครับ ให้เรานะครับเปิดนะครับเข้ามาที่โค้ดตัวนี้แหละนะครับ แจ้งพิกัดแผนที่ส่งลายแจ้งเตือนนะครับแล้วคลิกไปที่ raw นะครับ แล้วก็ Ctrl A นะครับ Ctrl C กลับมาที่โค้ด จี เอส ของเรา Ctrl V ลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการนะครับไปที่เมนูไฟล์ตรงนี้นะครับเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือก เอช ที เอ็ม แอล ตั้งชื่อไฟล์ว่า index นะครับ index นะครับ กดปุ่ม enter ครับ แล้วก็ทำการลบนะครับข้อมูลทั้งหมดออกไปก่อนนะครับ กลับมาที่ GitHub ของเรานะครับ กด back นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัว index เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้แล้วกด raw ครับ Ctrl A Ctrl C นะครับ คัดลอกเลยนะครับ กด back ครับ จากนั้นกลับมาที่นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ของเรานะครับ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จากนั้นนะครับมาที่รหัส จี เอส ครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ บรรทัดที่ หก นะครับ เอ็กซ์ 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 ตรงนี้คืออะไร คือ ไอ ดี นะครับของ Spreadsheet เรานะครับ เราก็กลับมาที่ Spreadsheet เราตรงนี้นะครับ คลิกลงไปที่ ยู อาร์ แอล ด้านบนนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ คลุมเอาเฉพาะ ไอ ดี ส่วนนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ กลับมาที่สคริปต์ครับ ลบ สาม เอ็กซ์ ออกนะครับ Ctrl V ลงไปนะครับ เรียบร้อยสำหรับ Spreadsheet นี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของโค้ด สิบสาม นะครับ มาจนถึง ยี่สิบ นี้นะครับ เป็นการทำโค้ดให้แปลงวันที่นะครับ ให้เป็นวันเดือนปีภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านสมพงศ์นะครับ จากหิ่งห้อยร้อยโลนะครับ ได้กรุณาในการปรับโค้ดตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นคนทำโค้ดตรงนี้ขึ้นมานะครับ ขอขอบคุณนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของบรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นการแจ้งข้อความเข้าไปใน ไลน์ นะครับ ก็จะอ้างถึงนะครับ ตัว Text Data นะครับ ว่าสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาข้อมูลนี้แหละนะครับ ส่งเป็นข้อมูลแจ้งเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนไอคอนเป็นรูปอะไร เราจะให้แสดงข้อความอะไรนะครับ เราก็มาแก้ในบรรทัดที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ตรงนี้จะส่งเข้าไปใน ไลน์ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่บรรทัด ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของพิกัดนะครับ แล้วก็เรื่องการนะครับสร้างแผนที่ขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับบรรทัด ยี่สิบแปด นี้นะครับ จะเป็นการสร้างแผนที่ขนาด หกร้อยคูณหกร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็นะครับฟังก์ชันนะครับบรรทัดที่ สามสิบเก้า ก็จะเป็นการส่งลายแจ้งเตือนเข้าไปนะฮะโค้ดก็มีแค่นี้นะครับที่เราจะนำมาใช้กันนะครับ เมื่อเรานะครับเข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็นะครับปรับเปลี่ยนข้อมูลตามที่เราต้องการนะครับ เราก็ทำการบันทึกได้เลยครับ กดปุ่มบันทึกครับอ่าตอนนี้เน็ตผมไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ สีส้มหายไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ deploy ให้เป็น Web App ซะนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ จากนั้นนะครับเลือกประเภทนะครับ เลือกเป็น Web App ครับ แล้วก็เปลี่ยนจากฉันเท่านั้นนะครับ เป็นทุกคนครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วเราก็คลิกให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ เลือกอีเมลของเราครับ จากนั้นไปที่ขั้นสูงนะครับ ไปที่แจ้งพิกัดไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดปุ่มอนุญาตครับผม เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ deploy เวอร์ชันหนึ่งออกมาให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาลิงก์นี้แหละนะครับ ไปทดสอบนะครับ แล้วก็อาจจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วเอาไปโพสต์นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะลองทดสอบนะครับ โดยการใช้ลิงก์นี้เลยนะครับ คลิกครับ อ่าขออภัยผิดพลาดเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับนี่คือหน้าตานะครับที่เราจะให้ user นะครับช่วยทำการบันทึกการ check in นะครับหรือว่ากรอกการ check in นะครับ โดยนะครับเขาจะต้องนะครับ ในการทำครั้งแรกเนี่ยนะครับมันจะต้องมี เด้งขึ้นมาเป็นขออนุญาตการเข้าถึง location นะครับพอดีผมอนุญาตตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้มันบอกว่าอนุญาตแล้วนะครับมันเลยไม่ถามอีกนะครับถ้าใครมันขึ้น pop-up ขึ้นมาว่า อนุญาตขอเข้าถึง location หรือว่าเปิดตำแหน่งของคุณจะต้องกดปุ่มตกลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราลองทดสอบข้อมูลลงไปนะครับอตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ลองบันทึกพิกัดดูนะครับบันทึกข้อมูลนะครับ พอบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับอ่ามีสิ่งหนึ่งที่นะครับ ลืม <laughs> นะครับมีสิ่งหนึ่งที่ลืมทำก็คือการทำ โทเค็นแจ้งเตือนนะฮะโอเคนะครับ อ่าข้อมูลมันมาแล้วนะครับแต่นะครับยังไม่มีการแจ้งเตือนเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะกลับมาที่สคริปต์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าลืมไปนะครับไม่เป็นไรนะครับมาบรรทัดที่สี่สิบนะครับในโค้ด ดอท จี เอส ของเรานะครับบรรทัดที่สี่สิบเนี่ยคือโทเค็นนะฮะ ให้เราไปทำการออกโทเค็นมาให้เรียบร้อยนะครับว่าเราจะแจ้งเตือนไปที่กลุ่มหรือว่าไปที่ส่วนตัวนะครับในที่นี้ผมจะทดสอบนะครับ โอเคนะครับผมจะทดสอบแจ้งส่วนตัวก็แล้วกันนะครับก็เอาโทเค็นนะครับของ ไลน์ ใส่เข้าไปบรรทัดที่สี่สิบนะครับแล้วกดบันทึกอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้สคริปต์เราเพิ่งมาแก้ไขตอนหลังแล้วก็บันทึกตอนหลังเราจะต้องทำการ deploy ใหม่นะครับมาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้น คลิกไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับเพื่อให้มันปรับเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันสองเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะขึ้นเวอร์ชันสองนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นเอาละนะครับทีนี้มันจะแจ้งเตือนเราไลน์ไลน์ของเราได้ด้วยนะครับโอเค เรามา refresh นะครับ ยู อาร์ แอล ใหม่ครับ มาทดสอบว่าเราจะนะครับส่งนะครับรายชื่อเข้าไป check in นะครับบันทึกข้อมูลนะครับ ดูซินะครับ มันจะแจ้งเตือนไลน์ของเราด้วยหรือเปล่านะครับ อินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะนะครับไม่ค่อยเสถียรนะครับช่วงนี้นะครับ อ่ะยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับ ขอ test อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้อินเทอร์เน็ตที่เครื่องที่ผมกำลังใช้ตอนนี้นะครับ ยังไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไม่มาแบบนี้ผมขอ test ในมือถือเลยนะครับ จะ Copy มายังมาแล้วนะครับ <laughs> นี่มาสองครั้งเนี่ย นะครับ แจ้งพิกัด check in นะครับวันนี้นะครับที่กำลังอัดคลิปคือวันที่สิบห้ามกราคมนะครับมาแล้วนะครับเวลาสิบสามตอนนี้ตอนบ่ายนะครับผมกำลังอัดคลิปนะครับ อภิวัฒน์ วงศ์กัณหาพิกัดนะครับตำบลหนองบกหนองบกอำเภอเหล่าเสือโก้กนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเป๊ะเลยนะครับ และนะครับมันจะมีนะครับแผนที่มาด้วยนะครับตรงนี้อ่าข้อดีของตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับสามารถที่จะซูมเข้าไปดูได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่โรงเรียนหกสิบพรรษาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมกำลังนั่งอัดคลิปอยู่ตรงนี้เลยนะครับยอดเยี่ยมนะครับสำหรับสคริปต์ขั้นเทพนะครับหรือว่า Web App ขั้นเทพนะครับที่นะครับสามารถที่จะทำการ check in นะครับแล้วก็นะครับส่งพิกัดนะครับมาให้เราด้วยแล้วก็แจ้งตำแหน่งพร้อมภาพ map แผนที่แบบนี้นะครับเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวขอ test ผ่านสมาร์ทโฟนสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาลิงก์นี้มา test ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับผมจะไว้ที่ Keep นะฮะ แล้วก็ลองวาง นะครับ วางในอ๋อโทษทีมันต้องวางในนี้นะครับ วางในนี้เลยนะครับ จากนั้นค่อยไปเปิดสมาร์ทโฟนนะครับ อ่าแล้วก็ test ตัวนี้นะครับ อันนี้จะลอง test ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับเวลาเราไปทำ login ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมต้องตกลงนะครับยินยินยอมให้ใช้การเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้งด้วยกดตกลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับอ่าสมมุติว่านะครับ เอาชื่อสมชายก็ได้นะครับ สมชายอยู่ที่ไหนนะครับ บันทึกข้อมูลนะครับดูซินะครับ พอสมชายบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับ สัญญาณเน็ตเป็นอย่างไรแต่ทีนี้นะครับมันจะไม่ไม่ใช่ส่งปั๊บเด้งปุ๊บเลยนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการไปสร้างแผนที่นะครับ ในการไปสร้างแบบนะครับ พอมันสร้างแผนที่เสร็จมันถึงจะส่งข้อมูลไปนะครับแจ้งไลน์เข้าไลน์แจ้งเตือนนะครับ มาไหมนะครับ อันนี้ยังเป็นอภิวัฒน์อยู่ส่งมาครั้งที่สองนะครับ ในสมาร์ทโฟนนะฮะ นะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่นะครับ แต่ทำงานได้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ผมขอส่งซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ มาไหม อ่าพออินเทอร์เน็ตมานะครับ ข้อมูลจากสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ลงมาเลยนะครับ สมชายนะครับ จากนั้นนะครับมาดู line notify แจ้งเตือนไหมนะครับอ่าเราก็ลองเปิด line notify ขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็โชว์ในสมาร์ทโฟนนะครับ ตอนนี้สมชายไหมครับ สมชายพิกัดนะครับ อยู่ตรงนี้แหละ เหล่าเสือโก้กอำเภอเหล่าเสือโก้กจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็แผนที่นะครับก็อันเดิมอันเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้ เพราะว่าผมอยู่ตรงนี้เป็นสมชายนะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือนะครับการทำ Web App ขั้นเทพนะครับกรอกแค่ชื่อแจ้งพิกัดบวกแผนที่แล้วแจ้งเตือนไลน์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ